เรื่องเล่าเขย่าโลง สวัสดีค่ะ เรื่องที่จะนำมาเล่าต่อจากนี้ ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ EP หก เรื่องนี้ดิฉันได้ไปอ่านเจอมา เป็นเรื่องราวของสมาชิกท่านหนึ่ง ดิฉันขอสมมุติชื่อของผู้เล่าว่าคุณขิมนะคะ และดิฉันขออนุญาตเจ้าของเรื่องนำเรื่องมาเล่าสู่ประสบการณ์สยองขวัญให้กับท่านผู้ฟังทุกท่าน โดยในตอนท้ายจะมีการเปิดไพ่เพื่อไขความกระจ่างกับดวงวิญญาณที่เจ้าของเรื่องได้พบเจอมาด้วยนะคะ เรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นชัดเจนมากและน่าสนใจ เป็นเรื่องราวของวิญญาณที่ผู้เล่าได้ไปพบเจอมาในขณะที่เดินทางไปพักในโรงแรมเก่าแก่แห่งหนึ่ง ณ จังหวัดน่าน ย้อนไปเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า คุณขิมมีโอกาสไปเที่ยวจังหวัดน่านกับเพื่อนอีกสามคน สมัยนั้นจังหวัดน่านเป็นจังหวัดที่ไม่ค่อยมีคนไปเที่ยวมากนัก เป็นสถานที่ที่เงียบสงบ มีความเป็นธรรมชาติ มีวัดสวยๆเก่าแก่มากมาย คุณขิมเดินทางมาถึงจังหวัดน่านโดยการเหมารถตู้ เมื่อมาถึงที่อู่จอดรถก็นั่งรถต่อเพื่อไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆของจังหวัด คุณขิมรู้สึกชอบที่นี่เป็นอย่างมาก เพราะที่นี่อากาศดีและนักท่องเที่ยวไม่หนาแน่น มีบรรยากาศตลาดเก่าให้เดินซื้อของกิน ระหว่างการใช้เวลาอยู่ในทริป ทุกๆที่ที่ไปประทับใจทั้งหมด ไปที่ไหนก็รู้สึกสบายใจสบายกาย จนมาถึงวันก่อนกลับกรุงเทพ คุณขิมตัดสินใจมานอนในเมืองแถวตลาด เพื่อความสะดวกในการขึ้นรถทัวร์กลับกรุงเทพตอนเช้ามืด ตอนนั้นมีโรงแรมเพียงแค่สองโรงแรมเท่านั้นที่อยู่ในบริเวณใกล้ที่คุณขิมต้องขึ้นรถ โรงแรมแรกดูใหม่ สะอาด น่าพัก เหมือนเพิ่งสร้าง ซึ่งผิดกับอีกโรงแรมหนึ่งที่ดูเก่ามากๆ แต่เก่าแบบคลาสสิกนะคะ โรงแรมสร้างด้วยไม้เกือบทั้งหลัง คุณขิมบอกว่าจากความรู้สึกส่วนตัว แค่เห็นจากด้านนอกก็รู้สึกกลัวมากแล้วค่ะ ราคาที่พักทั้งสองที่นี้ต่างกันหลายบาทเลยทีเดียว สมัยนั้นคุณขิมเพิ่งเริ่มทำงานใหม่ๆ ไม่มีงบมากนัก จึงต้องเลือกโรงแรมที่เราคิดว่าคุ้มที่สุด แล้วคุณขิมก็ตกลงพักที่โรงแรมเก่าค่ะ จริงๆคุณขิมรู้สึกไม่โอเคตั้งแต่เดินเข้ามาเช็คอินแล้ว แขนซ้ายขนลุกตลอดเวลา พยายามคิดว่าเราคงคิดมากไปเอง เพราะเห็นโรงแรมมันเก่า ไม่มีการรีโนเวท หลังจากเช็คอิน คุณขิมและเพื่อนๆก็เดินขึ้นไปที่ห้องพักเพื่อเอาของไปเก็บ ก่อนจะออกมาเดินเล่นกันที่ตลาด ตอนนั้นเป็นช่วงเวลาประมาณ สี่ถึงห้า โมงเย็น ระหว่างทางเดินขึ้นไปบนห้องจะเป็นบันไดไม้ที่ดูสร้างมานานมากๆ ทางเดินทั้งหมดปูด้วยไม้จริงทั้งสิ้น เวลาเดินไม้จะลั่นตลอดเวลา แค่เสียงไม้ลั่นก็น่ากลัวชวนให้จินตนาการถึงเรื่องสยองขวัญแล้วล่ะค่ะ คุณขิมและเพื่อนๆมากันทั้งหมดสี่คน ขอสมมุตินามเพื่อนของคุณขิมว่า คุณนุ่น คุณแก้ม และคุณยิ้มนะคะ คุณขิมได้เช่าห้องพักสองห้อง คุณขิมกับคุณนุ่นได้พักที่ชั้นสอง ห้องในสุดทางเดินด้านขวามือ ส่วนคุณแก้มและคุณยิ้มได้พักที่ชั้นสาม ตำแหน่งเดียวกันเลยค่ะ คุณขิมเข้าใจว่าพนักงานเลือกห้องพักด้านในสุด เพื่อหลีกเลี่ยงเสียงคนเดินให้ได้ยินน้อยที่สุด คงเป็นความหวังดีของเขานะคะ หลังจากเดินผ่านทางเดินพื้นไม้ที่บอกมาข้างต้น ตอนเปิดประตูเข้าห้องไป คุณขิมบอกว่า สภาพห้องเก่ามากๆ เฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นเป็นเฟอร์นิเจอร์เก่า หน้าห้องน้ำจะมีโต๊ะเครื่องแป้งโบราณแบบสามเกลอ ซึ่งมีลิ้นชักไม้เล็กๆด้านบน ตัวกระจกส่องปลอดมันหลุดล่อนไปเยอะแล้ว และเห็นเป็นขอบสีน้ำตาล ตรงรอบๆกรอบกระจก ให้ท่านผู้ฟังทุกท่านลองนึกภาพโต๊ะเครื่องแป้งในร้านขายของเก่าดูนะคะ ถัดมาตั้งฉากกับข้างโต๊ะเครื่องแป้ง จะเป็นประตูห้องน้ำค่ะ ซึ่งบานจะเล็กกว่าตัวช่องวงกบ ประตูมันปิดได้ไม่เต็มช่อง ไม่ว่าเราจะทำอะไรในห้องน้ำ เสียงมันจะได้ยินทะลุไปถึงห้องนอนทั้งหมด สีหน้าของคุณขิมเห็นได้ชัดว่ามีอาการกลัวเป็นอย่างมาก คุณนุ่นหันมาถามว่านอนไหวหรือเปล่า คุณขิมก็ได้แต่ปลอบใจตัวเองว่า คงไม่มีอะไรหรอก พักแค่คืนเดียว เดี๋ยวเช้ามืดก็ไปแล้ว คุณขิมและคุณนุ่นพากันขึ้นไปเยี่ยมชมห้องพักของเพื่อน สภาพห้องดูใหม่กว่าห้องของคุณขิมนิดหน่อย คุณแก้มกับคุณยิ้มก็ดูโอเคปกติดี พอเก็บของกันเสร็จทั้งหมดก็พากันออกไปหาอะไรทานข้างนอกโรงแรม ทั้งสี่คนกลับเข้ามาที่พักประมาณช่วง สองถึงสาม ทุ่ม เพราะวันนั้นคุณขิมมีอาการปวดท้องเหมือนท้องจะเสีย กลับมาถึงห้องคุณขิมก็รีบจัดแจงเข้าห้องน้ำก่อนเลย เพราะปวดท้องมาตั้งแต่ทานข้าวข้างนอกแล้ว ในห้องน้ำบรรยากาศยิ่งน่ากลัว กระเบื้องเป็นกระเบื้องดินเผาสมัยโบราณ สีส้มๆ มีบิ่นมีแตกเป็นบางส่วน ฝักบัวก็สนิมเกาะ ลักษณะเก่าค่อนข้างมาก คุณขิมหันหน้าไปมองโถส้วม มองมุมไหนก็วังเวงจนอธิบายไม่ถูก แต่ขณะนั้นก็มีอาการปวดท้องรุนแรง จึงจำเป็นต้องยอมทนรับสภาพห้องน้ำนั้นให้ได้ คุณขิมรีบวิ่งเข้าห้องน้ำแบบไม่กล้าปิดประตู เพราะกลัวมากๆ ถึงแม้ในใจจะเกรงใจคุณนุ่น แต่ความกลัวที่มีนั้นมันมากกว่า พอคุณขิมเข้าห้องน้ำเสร็จ คุณนุ่นก็เข้าไปอาบน้ำต่อ เมื่อทั้งสองทำภารกิจส่วนตัวเสร็จแล้วก็เตรียมจะเข้านอน เพราะพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้า เตียงที่นี่เป็นเตียงวางติดกำแพง คุณขิมเลือกนอนด้านนอก เพราะเกรงว่า ดึกๆอาจต้องลุกเข้าห้องน้ำอีก ส่วนคุณนุ่นนอนชิดฝั่งกำแพง ฝั่งที่คุณขิมนอนนั้นจะเป็นทางเดินหน้าห้องน้ำ ถ้านอนตะแคงหันซ้ายก็จะมองเห็นโต๊ะเครื่องแป้ง คุณขิมเลยนอนตะแคงหันไปด้านขวา เพราะไม่อยากเห็นโต๊ะเครื่องแป้ง ส่วนคุณนุ่นนอนตะแคงหันขวาเหมือนกัน ทั้งสองพร้อมใจกันหันหน้าเข้ากำแพงโดยที่ไม่ได้นัดหมาย ผ่านไปได้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที คุณนุ่นหลับไปเร็วมาก อาจคงเพราะเหนื่อยจากการเดินทาง เหลือแต่คุณขิมที่รู้สึกไม่สบายท้อง เลยนอนไม่ค่อยหลับ สักพักคุณขิมก็ได้ยินน้ำฝักบัวหยด คุณขิมบอกว่าตัวเองไม่ได้คิดมาก เพราะหัวฝักบัวมันเก่าแล้ว ยางด้านในคงสึก น้ำก็อาจจะซึมออกมาเป็นเรื่องปกติ ก็ยังไม่น่ากลัวเท่าไหร่ ติดตรงที่ว่าน้ำจากฝักบัวนั้นค่อยๆหยดแรงขึ้น แรงขึ้น ถี่ขึ้น ปริมาณน้ำมากขึ้น จนกลายเป็นเสียงฝักบัวเหมือนคนกำลังเปิดอาบน้ำ คุณขิมได้แต่หลับตาแล้วคิดในใจว่า ตัวเองคงโดนดีเข้าให้แล้ว คุณขิมได้ยินเสียงบางสิ่งบางอย่างกำลังอาบน้ำอยู่สักพัก น้ำก็ปิดลง มีแต่ความเงียบ แล้วก็กลับมาเป็นเสียง ตอนนั้นคุณขิมกลัวไม่ไหวแล้ว แต่ไม่กล้าขยับ รู้สึกกลัวมากๆจนจับใจ เพราะไม่เคยเจอจังๆขนาดนี้มาก่อน ได้แต่พยายามค่อยๆขยับ เบียดเข้าไปให้แขนตัวเองโดนตัวคุณนุ่น แล้วเรียกชื่อคุณนุ่นเบาๆ เรียกคุณนุ่นเท่าไหร่ เอาแขนไปโดนหลังเท่าไหร่ คุณนุ่นก็ไม่ยอมตื่น แถมนอนหลับลึกและมีเสียงกรนอีกต่างหาก ตอนนั้นคุณขิมกลัวมากว่าผีจะเห็นว่าตัวเองตื่น เลยตีเนียนแกล้งทำเป็นหลับ หลังจากเสียงอาบน้ำที่ได้ยินสักครู่เงียบลง ก็ได้ยินเสียงบางสิ่งบางอย่างค่อยๆแง้มประตูห้องน้ำที่ปิดไว้ออกมา เสียงประตูมันฝืดจนได้ยินชัดมาก คุณขิมยังคงแกล้งนอนหลับและหันหลังไปทางห้องน้ำ ไม่กล้าหันไปดูเลยจริงๆบางสิ่งบางอย่างออกจากประตูห้องน้ำมา แล้วมีเสียงเปิดลิ้นชักที่โต๊ะเครื่องแป้ง ตอนนั้นคุณขิมทำอะไรไม่ถูก จึงได้แต่สวดมนต์ภาวนาอย่างเดียว นะโมตัสสะ เป็นบทเดียวที่นึกออกในเวลานั้น ท่องไปได้นานเท่าไหร่ก็ไม่รู้ สิ่งนั้นก็ยังไม่หายไป เขาเปิดเปิดปิดปิดลิ้นชักอยู่อย่างนั้น วนเวียนจนกระทั่งผ่านไปสักพักเสียงเงียบลง คุณขิมยังคงพยายามเอาแขนสะกิดหลังเพื่อนที่นอนหลับกรนอยู่ตรงหน้า แต่ทำยังไงคุณนุ่นก็ไม่ยอมตื่น จนคุณขิมต้องตกใจช็อกสุดขีด เพราะอยู่ๆก็รู้สึกว่ามีลมมาเป่าที่หูด้านซ้าย ตอนนั้นกลัวมากค่ะ สิ่งนั้นมาหายใจที่ข้างหูด้านซ้ายเสียงดังมาก คุณขิมเข้าใจว่าเป็นผู้ชาย เพราะคิดว่าผู้ชายมักจะหายใจเสียงดัง เสียงหายใจสลับกับเสียงกรนของเพื่อน จังหวะนี้คุณขิมแกล้งตายโดยไม่กล้าขยับอะไรเลย ในใจก็ทำได้เพียงสวดมนต์ไปเรื่อยๆ จนเสียงนั้นค่อยๆเงียบหายไปเอง คืนนั้นคุณขิมไม่ได้ขยับตัวเลยทั้งคืน นอนหลับตาตัวเกร็ง นานเท่าไหร่ก็ไม่รู้ จนเผลอหลับไป ดีที่ไม่ปวดท้องลุกมาเข้าห้องน้ำอีก ไม่อย่างนั้นคงได้เจอกับเจ้าของเสียงลมหายใจนั้นเข้าจังๆเป็นอย่างแน่ เช้ามาคุณขิมก็รีบเก็บของออก โดยไม่ได้คุยอะไรกับใครเลย ไม่กล้าเล่า ตอนเช็คเอาท์ก็สังเกตเห็นรูปการก่อตั้งโรงแรม ประมาณว่า สร้างมาตั้งแต่หลายสิบปีก่อน คุณขิมจำไม่ได้ว่าปีอะไร แต่มีรูปเก่าแขวนอยู่เยอะมาก บอกรายละเอียดถึงขนาดนี้แล้ว ใครที่ทราบหรือเคยไปก็ช่วยเก็บไว้เป็นความลับด้วยนะคะ พอทุกคนเดินทางออกมาจากโรงแรม ก็พากันแวะหาข้าวทาน คุณขิมเลยมีโอกาสได้คุยกับเพื่อน ว่าเมื่อคืนได้พบเจอเหตุการณ์แปลกประหลาดมา เพื่อนๆต่างตกใจ แล้วถามกับคุณขิมว่า ทำไมถึงไม่ยอมบอก หรือเรียกเพื่อนๆ ถ้าบอกก็จะได้ย้ายมานอนห้องเดียวกันกับคุณแก้มและคุณยิ้ม เพราะห้องของคุณแก้มและคุณยิ้ม หลับกันสบายมาก ไม่มีอะไรกวนใจเลย คุณแก้มบอกกับคุณขิมว่า คราวหลังแกต้องบอกนะ คุณขิมได้แต่ยิ้มแห้งๆ แล้วบอกกับเพื่อนกลับไปว่า คงไม่มีคราวหลังแล้วล่ะ ฉันคงไม่กลับมาที่โรงแรมนี้อีกแน่นอน เพื่อนๆหลายคนคงพอนึกออกว่าโรงแรมอะไรนะคะ มีใครทราบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไหมคะ หรือท่านใดเคยมีประสบการณ์แบบเดียวกันกับคุณขิม ก็สามารถทักเข้ามาเล่าประสบการณ์ทางไลน์ของช่องได้เลยนะคะ คุณขิมกล่าวทิ้งท้ายว่า ปัจจุบันโรงแรมแห่งนี้มีการปรับปรุงและพัฒนาพื้นที่ไปมากแล้ว ต่างจากลักษณะข้างต้นไปมาก น่าจะไม่มีดวงวิญญาณคอยรบกวนแล้ว ช่วงเวลาต่อจากนี้จะเป็นการเปิดไพ่เพื่อไขเรื่องราวในอดีตที่คุณขิมได้ไปพบเจอมา ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ไพ่เล่าว่า ดวงวิญญาณนั้นเป็นผู้ชาย ซึ่งได้มีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณขิมและดวงวิญญาณนั้นได้มาเจอกัน เขาได้เสียชีวิตณบริเวณสถานที่แห่งนั้น แต่ดิฉันไม่ได้ถามนะคะ ว่ามีการเสียชีวิตก่อนหรือหลังที่โรงแรมนั้นจะก่อตั้งขึ้น และการที่ออกมาปรากฏตัวให้คุณขิมเจอ ก็เพราะต้องการส่วนบุญ เมื่อฟังจบแล้ว ดิฉันขอให้ทุกท่านร่วมกันอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้แก่ดวงวิญญาณผู้ชายคนนั้น เพื่อที่เขาจะได้หลุดพ้นจากห่วงบางอย่างที่รั้งเขาไว้ไม่ให้ไปไหน และได้เดินทางไปสู่สัมปรายภพต่อไป จบลงไปแล้วกับเรื่องราวของคุณขิมที่ได้ไปพบเจอณโรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดน่าน หากท่านใดชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เรื่องเล่าเขย่าโลงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ